สวัสดีค่ะ วันนี้
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้รายการตีปีกชวนคุยนะคะ เราอยู่กับพี่เกรซค่ะ พี่เกรซเป็นประธานสมาคมตีปีกนะคะ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับกว่าจะมาเป็นตีปีกนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ ขอให้พี่เกรซแนะนำตัวก่อนนะคะ
อ๋อ สวัสดีค่ะ เกรซ สิริลักษณ์ ภูมิรัตน์นะคะ ก็เป็นวิศวกรไฟฟ้า แล้วก็อยู่ที่ประเทศเยอรมนีนะคะ เอ่อ อยู่ที่เยอรมนีมา ยี่สิบ ปีแล้ว ก็มาเรียนปริญญาโทที่เยอรมัน ที่มหาลัยฮันโนเวอร์ แล้วก็ทำงานต่อที่นี่เลยค่ะ อันนี้สั้นๆค่ะ
ค่ะ สำหรับหัวข้อวันนี้พี่บอกไปแล้วนะคะ ก็คือกว่าจะเป็นตีปีกนะคะ โดยเราจะคุยกันมีคำถามอยู่ที่ ห้า คำถามเท่านั้นนะคะ ห้า คำถามนี้เราจะถามพี่เกรซนะคะ โดยที่คำถามแรก ชื่อตีปีกอะค่ะ มาจากไหน แล้วก็สมาคมตีปีกตั้งมาเพื่ออะไรคะ
คำว่าตีปีกเนี่ยเป็น เอ่อ คำพูดที่ทำให้เราจำง่ายเฉยๆ แต่ว่าตัวมาจากตัวย่อภาษาอังกฤษที่เป็น T P I E C ถ้าภาษาเยอรมันก็จะอ่านออก peak ก็เลยใช้คำว่า T peak แล้วก็ให้เราฟังกันง่ายๆก็เป็นตีปีก
ค่ะ
แล้วก็ไอตัวอักษรย่อคือมันยาวมากนะ ถ้าใครติดตาม Facebook นะ ชื่อสมาคม แล้วก็ชื่อสมาคมภาษาอังกฤษ แล้วก็ในเว็บไซต์ของสมาคมก็จะเห็นว่ามันมาจากคำว่า Team of Interdisciplinary Practitioners นะ ผู้ปฏิบัติงานจริง อ่า in European country นะคะ
อืม ค่ะ
มาจากไหนเหรอ แล้วก็งานถามว่าตั้งมาเพื่ออะไร
ใช่
ใช่ไหม เราเป็นการรวมกลุ่มกันของคนทำงาน แล้วเราคิดว่าเรา เอ่อ น่าจะมี community นี้นะ คนที่ทำงานในยุโรป เพื่อจะแชร์ประสบการณ์ทั้งเรื่อง เอ่อ เอ่อ soft skill ในการทำงานนะ
อืม
หรือทั้งเรื่องวิชาการ เผื่อใครอยากจะ up skill ตัวเองว่าสนใจสายนี้เราสามารถเรียนรู้ได้จากเพื่อนๆ ก็เป็นคอนเซปต์แบบ lifelong learning เนาะ แล้วก็ networking ซึ่งจะมีประโยชน์มากๆเลยเนาะ ก็พี่เดี๋ยวขอเล่าสั้นๆนิดนึงว่าตอนที่เรารวมกลุ่มกันเนี่ยเมื่อปี สองพันสิบแปด เนี่ย แล้วก็ได้ เอิ่ม รวมกันประมาณไม่ถึง สิบ คน แล้วก็คิดว่าทำยังไงดีจะได้มีกิจกรรม ก็เลยคุยกับน้องๆสมาคมนักเรียนไทยในเยอรมนี ว่าเราทำกิจกรรมร่วมกันไหม แล้วก็ได้ความอนุเคราะห์จากสถานทูตที่เบอร์ลิน ได้
อืม
เอื้ออำนวยสถานที่ให้เรานะ แล้วก็เอื้ออำนวยอาหารว่างให้เรา เราก็โปรโมทไปกับน้องๆนักเรียนไทยเลยว่าเราจะทำ talk เกี่ยวกับ Information Technology ซึ่งตอนนั้นก็น่าจะเป็นเทรนด์ที่น้องๆสนใจ แล้วก็มีน้องๆเข้ามาร่วม
อืม
คุยกันมากมายเนาะ แล้วก็หลังจากนั้นก็เลยมี เอ่อ กิจกรรมต่อเนื่องมา แล้วก็ต้องขอบคุณโควิดด้วยที่ทำให้เราทำออนไลน์ แล้วคนก็รู้จักเราเยอะขึ้นนะ
อืมจะ
ขออนุญาตปิด <chuckles> ซาวนด์นิดหนึ่ง แต่ก็
ค่ะ
ขอบคุณน้องแอมมาก ถามต่อได้ค่ะ
ค่ะ คำถามที่สองนะคะ พี่เกรซคิดว่าการทำสมาคมท้าทายยังไงบ้างคะ แล้วก็สิ่งที่ผู้สร้างสมาคมควรมีคืออะไร
คำถามยากมากเลยอะ
<chuckles>
<chuckles>
ท้าทายก่อน
ท้าทาย ท้าทายตรงการสร้างสมาคมขึ้นมาตอนแรก เอ่อ มันมีทั้งเรื่อง กิจกรรม การรวมตัว การ contribute เวลา เพราะว่าทุกคนเป็นพนักงาน เอ่อ ทำงานประจำกันเนาะ <coughs> งานที่เรา เวลาที่เราจะเอามาสร้างกิจกรรมก็จะเป็น เวลาหลังเลิกงาน
เออ
แล้วก็
อืม
ความท้าทายก็คือทำยังไงจะให้มันต้องแอ็กทิฟตลอดเวลา เพราะไม่งั้นมันก็จะเหมือนกลุ่มคนที่หลับอยู่ ใช่ไหมล่ะ
ใช่
เราก็เลยต้องพยายามวางแผนว่า ทำยังไงดีจะให้สมาคมเรามีกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้คนรู้จักเรา ไม่ได้แบบลืมเราไป เนาะ
อืม
ความท้าทาย พี่มีอะไรโน้ตไว้บ้าง อืม ต้องทำงานหนักอะ คนที่สร้างสมาคมขึ้นมาตอนแรก ทำยังไงจะให้เป็นที่รู้จักเนาะ แล้วก็
ใช่
เอ่อ การทำกิจกรรมอะ การจัดกิจกรรมมันต้องมีเงินเข้ามา
อาอืม
เพื่อให้มันเกิดขึ้นได้เนาะ เพราะมันต้องใช้สถานที่ อะไรเงี้ย ต้องลงทุนเรื่องเงิน แล้วก็พอเราเหนื่อยแล้วเนี่ย บางคนเหนื่อยก็ไม่ไปต่ออะ เพราะว่ามันก็ไม่ใช่งานที่เหนื่อยแล้วได้เงิน มันเหนื่อยแล้วได้ ได้ความรู้ ได้ เน็ตเวิร์ก ได้เพื่อน ก็เลยต้องมีแรงบันดาลใจที่สูงมากว่าเราจะ contribute ตรงเนี้ย แล้วมันเกิดประโยชน์เพื่อสังคม เกิด คอมมิวนิตี ประโยชน์เพื่อตัวเรา ประโยชน์เพื่อ เพื่อสังคมเนาะ พี่ว่าตรงนี้คือความท้าทายแล้วก็ อืม
อืม แล้วสิ่งที่ผู้สร้างควรจะมีคืออะไร สมมุติมันท้าทายใช่ไหม คนที่ทำเนี้ย
<chuckles>
ทำอะไรบ้างพี่เกรท
ต้องต้องมีแรงบันดาลใจมาก ๆ เหมือนเราทำ hobby hobby คือเราต้องลงทุนเอง
เออ ใช่ แล้วมันมี
เราเราต้อง เอาเงินไปซื้ออุปกรณ์ ซื้อกล้องมาถ่ายรูป
ค่ะ อืม
เราอาจจะไม่ได้เงินจากภาพถ่าย เพราะมันไม่ใช่งาน ประจำ เรา ไม่ ไม่ใช่อาชีพช่างภาพ แต่เราชอบถ่ายรูป ก็ ก็ต้องมีความรัก รักในตัวองค์กรมาก ๆ รักแล้วก็ทำงานด้วยกันกับเพื่อนเหมือนครอบครัว เรารักแล้วเราก็จะช่วยกันทำมาได้ อย่างเงี้ย อืม
ค่ะ อะ ขอบคุณมากเลยค่ะ คำถามที่สามนะคะ พี่เกรซพอจะแชร์อุปสรรคในการทำงานให้ฟังได้ไหมคะ แล้วพอมีอุปสรรคแล้วต้องแก้ปัญหายังไง?
อุปสรรคที่เคยเจอมาก็น่าจะเป็นเรื่อง workload capacity นะ ที่บอกว่าพอ พอมัน hard ตรงนี้เนี่ย เรา เราก็มาคุยกันว่า เราไม่ เราต้องหาเวลามาคุยกันนะ แต่ว่าต้องไม่โหลดมาก เพราะว่าทุกคนมี อ่า ชีวิตส่วนตัว มีครอบครัวต้องดูแล ก็เลยขอเวลาสัก อ่า คุยกัน สอง อาทิตย์ครั้ง ครั้งละ หนึ่ง ชั่วโมง คุยแต่เนื้อหาสำคัญ เอาแบบ
ค่ะ
อ่า ควอลิตี จริง ๆ แล้วก็ปีหนึ่งเนี่ยเราจะไม่ทำงานเดือนธันวา มกรา เพราะเป็นช่วง เอ่อ ยุโรปอะเป็น Christmas season ก็จะหลับ ก็จะไปเที่ยวกันพักผ่อนชาร์จพลังในปีถัดไป
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
เราก็เลยจะประชุมกัน ถ้า สอง อาทิตย์ครั้ง ปีหนึ่งมันมี ห้าสิบสอง สัปดาห์ เราจะประชุมกันประมาณ ยี่สิบ ครั้งต่อปีเท่านั้น ประมาณนั้น โดยประมาณ
คือ
แล้วตอนแรกเราก็จะ
สี่
ตอนแรกที่เราเริ่มต้นมา เราก็พยายาม create event แต่ว่ามันยังไม่ได้เป็น เป็นอิเวนต์ที่เป็นประจำ เพิ่งมาช่วง เอ่อ ปีก่อนใช่ไหมที่เราทำ เพราะว่าโควิดมันก็เลยมีไลฟ์วิดีโอเป็นประจำเนาะ แล้วตั้งแต่ปีนี้เราก็ plan กันว่าเราจะทำ จะมี schedule เป็นประจำว่าทุกปีจะต้องมีงานประชุมของสมาชิกทุกปีเพื่อให้ได้มาเจอกัน แล้วก็จะมีงานแบบ team building เป็น ไม่ใช่งานประชุมวิชาการ แต่เป็นงานเที่ยวอย่างงี้ ก็ ก็พยายาม plan schedule ว่าทุกปีจะต้องมีอิเวนต์อย่างงี้นะ หนึ่ง สอง สาม เป็นประจำค่ะ
อืม ค่ะ วิธีแก้ปัญหาทำยังไง ถ้ามีปัญหา
แก้ปัญหาที่คนไม่มีวิธีทำ ก็ ก็คือพยายามลด เอ่อ เวลาที่ต้องเจอกันเนี่ยให้น้อยที่สุดเนาะ อย่างที่บอกว่าพอแต่ละคนไม่มีเวลาก็เลยมาคุยกันว่า เรารักองค์กร เราอยากจะ maintain ให้มันอยู่ เพราะฉะนั้นเราต้อง
อืม
contribute คนละนิดคนละหน่อย ก็เลยทำให้ไอ้ตัวการที่เราจะได้ทำงานด้วยกันเนี่ย
ค่ะ
ลดเวลาลงให้มันน้อยลง แต่ว่า effective มากขึ้นก็คือ plan อิเวนต์ประจำให้มันมีอิเวนต์ประจำ
อา
สาม สาม อิเวนต์ใหญ่
ค่ะ
ๆ ทุกปีแล้วก็มี
ค่ะ
workload น้อย ๆ อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ นี่พี่เกรทพูดถึงอิเวนต์ประจำ อยากให้พี่เกรทบอก ล หรือเล่าให้ฟังว่ากิจกรรมของปีเนี้ยค่ะ มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ที่ แพลน ไว้ อะไรเงี้ย มีอะไร
กิจกรรมปีนี้นะคะ ก็ถ้าเอา schedule ที่มองเห็นตอนนี้เลยเนี่ย เดือนพฤษภานี้ เดี๋ยวโปสเตอร์ออก ก็จะเป็นงานเที่ยวนะ ชวนกันไปเที่ยว มี talk แบบ soft skill เอามาแชร์กันเรื่องการทำงาน ก็จะเป็นที่สวน
ค่ะ
อ่า ซากุระบานที่ปารีสนะคะ
ว้าว
จะมีเที่ยวดิสนีย์แลนด์ด้วย แล้วก็ถ้าใครสนใจไปเที่ยวกับเราก็ฝากติดตาม อ่า เพจ Facebook Page ของตีปีกนะคะ เราจะแชร์โปสเตอร์ แล้วก็เดี๋ยวไปเที่ยวด้วยกันเนาะ เดือนพฤษภาคม
อืม
ส่วนเดือนมิถุนายนมีงานที่เรา เอ่อ ทำร่วมกับทางมหาวิทยาลัยฮัมบวร์กนะ ซึ่งน้องแอมเป็น Co-host อยู่ที่นั่นเนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะมา เอ่อ
อัปเดต เดี๋ยวอัปเดตให้ฟัง
ใช่ อัปเดตให้ผู้ติดตามได้ดูว่าหัวข้อน่าสนใจไหม ไปจอยกับเราไหมที่มหาวิทยาลัยฮัมบวร์กนะคะ
ค่ะ
แล้วเดือนกรกฎาปีนี้ก็จะเป็นงานประชุม เอ่อ สมาชิกประจำปี แล้วก็จัดให้เป็นงานวิชาการด้วย
อืม
ที่ก็จะชื่องาน TICTech เหมือนเดิม TICTech สองพันยี่สิบสาม ปีนี้ที่ดุสเซลดอร์ฟนะคะ ก็จะจัดเป็นงานวิชาการ เป็นงาน Career Day อ่า เล่าประสบการณ์ทำงานให้น้อง เป็นงาน Job Fair สำหรับ เอ่อ ใครที่อยากหางานก็มาคุยกันได้ วิธีหางานนี้ก็จะมี เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ทิปจากพี่ๆตีปีกว่าควรทำยังไง แล้วก็มีอะไรอีก
อืม
มีงาน เอ่อ present ทางวิชาการ present โปสเตอร์ เผื่อใครจะอยากมาขายแบบ innovation ของตัวเอง
อืม
ก็ แล้วก็จัดตรงกับงาน Kirmes งานวัดฝรั่ง พี่ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ
เฟสติวัล
<chuckles>
ของเมือง เงี้ยเหรอคะ?
ใช่ เป็น เป็น Fun Festival นะ ที่มีชิงช้าสวรรค์เงี้ย แล้วก็มีพลุ ก็จัดตรงกับช่วงนั้นพอดี
อืม
ก็ให้คนที่มาเนี่ยได้ทั้ง networking กับพวกเราตีปีก ได้ทั้งความรู้ทางวิชาการ แล้วก็ได้มาเที่ยว อ่ะ ผ่อนคลายที่เมืองดุสเซลดอร์ฟด้วย
เออ ค่ะ น่าสนใจ
ยังไม่จบ ยังไม่จบ
<chuckles> มีอีกเปล่า?
อ่ะ อีกงานใหญ่งานหนึ่งก็คือตลาดคริสต์มาส เที่ยวตลาดคริสต์มาสร่วมกันนะ
อา
ก็จะเป็นงานส่งท้ายปี
ค่ะ ซึ่งตลาดคริสต์มาสเป็นเหมือน เอ่อ สิ่งที่มีชื่อเสียงของประเทศเยอรมนีด้วยเนาะ คนก็
ใช่ แล้วก็เราก็มีน้องไพลิน host ให้ที่ปารีสด้วย เผื่อใครอยากเที่ยวปารีสและมีเพื่อนมีไกด์ก็ตลาดคริสต์มาสปารีสนะคะ
ค่ะ ขอบคุณพี่เกรทมากเลยค่ะ คำถามสุดท้ายคำถามที่ห้านะคะ อยากให้พี่เกรท เอ่อ พี่เกรทอยากฝากอะไรถึงผู้ที่สนใจที่จะมาทำงานร่วมกับเราเป็น พาร์ตเนอร์ กับตีปีกไหมคะ มีอะไรจะฝากไหม?
อืม อ๋อ นี่จบแล้วเหรอเนี่ย เออ เมื่อกี้ลืมตอบอีกอันนึงอ่ะ <chuckles> อีก point หนึ่งก็คือเราอ่ะอยากมีกิจกรรมที่รวมทีมสมาชิกตีปีกไป
อะ
อ่า sharing เกี่ยวกับความรู้ที่เมืองไทยด้วย
อ๋อ อันนี้เป็นแบบอันที่เรา
เนี่ยเป็นอีเวนท์ที่ ที่ต้องการ เพราะเป็น argument หนึ่งที่ตีปีกอยากจะ contribute ให้ที่เมืองไทยด้วย ก็
อืม
ก็เดี๋ยวพยายามคุยกับทางสมาชิกว่าเราจะสามารถไปพร้อมกันได้มากที่สุดเนี่ย เดือนไหนที่เมืองไทยนะ แล้วก็ติดต่อหน่วยงานที่เมืองไทยว่าใครสนใจจะ เอิ่ม ไปอะไรนะ ให้เราไปร่วมคุยด้วย
อืม
ร่วมอ่า แชร์ประสบการณ์ด้วยเนาะ
ค่ะ ซึ่งอันนี้ก็
โอเคขอ ขออภัย ขออภัย <chuckles>
อืมซึ่ง
เมื่อเมื่อกี้แอมเสียงหายนิดหนึ่ง
ซึ่งอันนี้ก็จะสอดคล้องกับคำถามต่อไปที่พูดถึงฝากอะไรถึง พาร์ตเนอร์ ของตีปีก
อา โอเคค่ะ ก็อยากจะฝากว่าท่านใดที่เห็นว่ากิจกรรมของสมาคมเนี่ยน่าสนใจ ก็ เอ่อ สามารถติดต่อพวกเรามาได้เลยว่าให้เราไปช่วย ช่วยทำกิจกรรมอะไรไหม ทำกิจกรรมร่วมกันอะไรไหม เงี้ยค่ะ ก็ ก็สามารถติดต่อเป็น พาร์ตเนอร์ กับเราได้ เอ่อ เพื่อสนับสนุนกิจกรรมของเรา ใช่ไหมคะ แล้วก็เราอะก็อยากจะขยายแพลตฟอร์มสมาชิกตีปีกเพิ่มขึ้น
อืม
เดี๋ยวก็ทางทีมงานก็จะทำแพลตฟอร์มให้ลงทะเบียนสมาชิกนะคะ เพื่อจะได้ เอ่อ สามารถติดต่อทำกิจกรรมร่วมกัน บาง บางกิจกรรมก็ Exclusive สำหรับสมาชิกเนาะ จะได้ทำความรู้จักกัน
อืม
แชร์ว่าอาจจะมีอิเวนต์ที่เพิ่มเติมจากนี้ที่ทางสมาชิกเห็นว่าควรมีนะ เป็นประโยชน์ อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ประมาณนี้ค่ะ
ก็ จำนวนสมาชิก อะไรนี้เนาะ ว่าแบบใครมี number อยู่ที่เท่าไรแล้ว อะไรอย่างงี้ ก็เดี๋ยวประกาศใช่ไหม จะได้มีคนมาสมัคร
อาใช่ รอ รอทีมงานน้องอาร์ตอยู่
ค่ะ
<chuckles> รับสมัครสมาชิก
ค่ะ ตอนนี้เราก็พอจะเห็นภาพของ เอ่อ สมาคมตีปีกของเรามากขึ้นแล้วนะคะ ไม่แน่ใจใครมีคำถามหรือเปล่า แต่ถ้าใครมีคำถามก็เขียน เอ่อ มาหาเราได้ พี่เกดฝากท้าย
อืม
อืม
ฝาก ฝากปิดท้ายหรือฝากคำถาม ไม่มีคำถามนะคะตอนนี้
ค่ะ
แต่ก็ขอบคุณคนที่เข้ามาดูย้อนหลังนะคะ ก็คือสามารถฝากคำถามไว้ได้ในคอมเมนต์เนาะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเรามาตอบกัน
ค่ะ ถ้าไม่มีอะไรแล้ว งั้นเราก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมา
รายการ เพราะว่าเผื่อคนมาดูทีหลังเขาจะได้รู้สึกว่า วิดีโอไม่ยาวมากนะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณน้องแอมด้วยค่ะ
งั้น ค่ะ เราก็ปิดรายการ แล้วก็ฝากไว้ว่าพบกับรายการตีปีกชวนคุยได้ใหม่ใน อี พี หน้านะคะ ค่ะ วันนี้ก็
โอเค
สวัสดีนะคะ
Have a nice day ค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
อือฮึ